นี่นะคะลอตเตอรี่สองใบใส่ไว้ แต่อันเนี้ยให้ลุงนะเนี่ยสองใบเนี้ย ลุงอ่ะ อันไหน อ่ะลุงเก็บไว้นะ อ่า อ่า อันนั้นให้ลุงนะไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะเพราะว่านะให้เลขอันนี้ นะโอเคนะโชคดีนะลุงนะสุขภาพดีนะ
คือพี่ต้องเล่าตั้งแต่ตอนแรกที่เจอคุณลุงนะคะ ประมาณเดือนมีนาปีที่แล้วนะคะ คือพี่ก็ไปเดินห้างปกติอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอช้อปปิ้งเสร็จนะคะพี่เดินออกกลับมานะคะ เจอคุณลุงเนี่ยแกนั่งอยู่ข้างเสา แล้วพี่จะตั้งใจกะว่าจะเข้าไปถามลุงว่าเหมือนกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะกะว่าจะให้เงินลุงไป เพราะว่าวันนั้นพี่ช้อปปิ้งเสร็จก็เหลือเงินสดอยู่ประมาณห้าร้อยอะค่ะ จะให้ลุงไปแต่ลุงอะคือแกบอกว่าเหมือนแกมาขายลอตเตอรี่เหลือไม่เยอะแล้วอะค่ะ
อืม
พี่ก็เลยเหมือนแบบ
ครับ
อ่ะให้ตังไปลุงไม่เอา ก็เลยขอซื้อลอตเตอรี่ก็เลยแกล้งถามลุงว่าลุงใบไหนรางวัลที่หนึ่งอ่ะหยิบให้หนูหน่อย แล้วลุงก็มีพระที่ห้อยอยู่ที่คอนะคะ องค์หนึ่งแกก็หยิบขึ้นมาอ่ะคุณลุงเป็นผู้พิการแขนทั้งสองข้างนะคะ แกก็เหมือนแบบพนมมือแล้วก็ขอขอพร แกก็สวดเสร็จปุ๊บแกก็ชี้ไปที่ลอตเตอรี่อะค่ะ แกก็บอกว่าหยิบไปเลยใบนี้แหละหนูถูก พี่ก็หยิบมาหนึ่งใบ ทีนี้ก็เลยให้เงินคุณลุงไปห้าร้อยพอทีนี้พี่ก็คุยกับคุณลุงเสร็จลุงถ้าหนูถูกรางวัลนะเดี๋ยวหนูเอาเงินกลับมาให้ลุงนะลุงอย่าไปไหนนะ พี่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะถูกรางวัลจนแบบวันที่หวยออกอะค่ะพี่ก็ตรวจตรวจหวยแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยต้องกลับไปหาลุงแต่พอวันที่พี่กลับไปคือลุงอะไม่ได้อยู่ที่นั่นนะคะพี่ก็ถามรปภว่าคุณลุงเนี่ยมาประจำหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่ลุงมาหลบฝนแค่วันนั้นไม่ได้มาอยู่ประจำพี่ก็พยายามแบบตามหาขับรถหาแถวสวนหลวงแถวศรีนครินทร์ว่าเผื่อจะเจอคุณลุงแกขายอยู่แถวซีคอนหรือว่าศรีนครินทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เจอทุกเดือนที่แบบก่อนหวยออกพี่ก็กลับไปหาที่เดิมที่เดิมไปถามรปภรปภก็บอกว่าไม่มาไม่มาไม่มา
อืม อืม อืม
พี่ก็เหมือนแบบมันค้างคาใจอ่ะค้างคาใจพี่มาเป็นปีแล้วเพราะว่าพี่เป็นคนที่เหมือนจะพูดอะไรเนี่ยพี่พี่ต้องทำพอมันทำไม่ได้เรารู้สึกว่าเราจะไปตามหาลุงที่ไหนอ่ะไม่รู้จะหาที่ไหนแล้ว
อืม
จนล่าสุดอะค่ะเมื่อสี่วันที่ผ่านมาตรงกับตลาดนัดวันอาทิตย์อะค่ะพี่ก็นั่งอยู่ในรถตู้กำลังจะขับผ่านตลาดนัดอะค่ะเพื่อไปซื้อของแล้วก็เลยบอกบอกแฟนพี่ว่าจอดก่อนเจอคุณลุงพี่ก็กระโดดลงไปคุณลุงนั่งอยู่ตรงหัวมุมเลยนั่งแบบนั่งแบบโรยลาเหมือนเดิมนั่งแบบไม่รู้จะขายได้ไม่ได้นั่งแบบดูสิ้นหวังเหมือนเดิมอะค่ะก็เลยเล่าให้ลุงฟังว่าลุงรู้ไหมหนูตามหาลุงมาเป็นปีๆแล้วนะเพราะว่าหวยที่ลุงแบบ ให้หนูมามันถูกแล้ววันนี้หนูเอาเงินนั้นที่ถูกรางวัลกลับมาให้คุณลุงลุงก็งงๆว่าหนูคือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็พยายามจะเล่าให้ลุงฟังลุงก็อาจจะไม่รู้หรอกเขาอาจจะขายไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่รู้หรอกว่าเป็นใครแต่ก็พยายามบอกลุงว่าลุงหนูตามหาลุงแบบนานมากเลยลุงรู้ไหมกว่าหนูจะหาเจอลุงก็แบบงงว่าแบบหาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลอตเตอรี่ที่ลุงให้หนูมาตอนนั้นอ่ะมันถูกรางวัลถูกสองพันหนูเอาเงินกลับมาให้ลุงนะอะไรอย่างเงี้ยลุงก็แบบล้อล้อล้อมันถูกล้อ
อืม อืม อืม
หมอใช่ลุงรู้ไหมหนูตามหาลุงมาแบบนานมากๆจนวันนี้หนูเจอแล้วหนูดีใจมากเลยสภาพพี่ไปตอนเช้าคือแบบคือไปตลาดนัดไม่ได้คิดว่าจะเจอค่ะคือคือดีใจจริงๆเพราะเหมือนมันมันค้างคาใจมานานแล้ว
อืม
<laughs> แล้วมันก็ได้ได้ทำสำเร็จสักทีนึงไอ้สิ่งที่เราพูดไว้อะถึงมันจะเนิ่นนานมาเกือบสองปีแต่เราทำแล้วนะเราทำสำเร็จแล้วด้วยเราทำตามที่เราพูดไว้แล้วด้วยและดีใจที่ได้แบบเจอคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะลุงเก็บไว้นะ อ่า อ่า อันนั้นให้ลุงนะไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะเพราะว่านะ
พี่อ่ะชอบชอบช่วยชอบช่วยคนอื่นที่เขาลำบากเพราะพี่ลำบากมาก่อนแล้วพี่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราพอมีรายได้มากพอที่จะช่วยคนอื่นที่เขาลำบากอ่ะมัน มันน่าจะมันน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยมันสบายใจเราด้วยอะค่ะเหมือนถ้าเราไปซื้อกับคนที่เขาปกติพี่จะรู้สึกว่าเหมือนเราไปอุดหนุนธุรกิจหนึ่งธุรกิจอะค่ะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเรามาซื้อกับผู้พิการอะพี่รู้สึกว่าพี่สบายใจพี่ได้ช่วยเขาอะค่ะอืมมากกว่าพี่ก็เลยจะไม่ซื้อกับคนปกติพี่ก็จะซื้อพยายามดูกับผู้พิการมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเรารู้แหละว่ามันอาจจะเป็นธุรกิจสนับสนุนธุรกิจอาจจะเขาอาจจะโดนจ้างมาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความรู้สึกคือเขาจะได้ไม่ต้องมายืนอยู่ตรงนี้นานๆนะคะจะได้กลับไปพักผ่อนนะคะก็อยากอยากจะฝากถึงคนอื่นดีกว่า
อืม ครับได้ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าเจอเคสแบบคุณลุงอะค่ะอยากให้ช่วยอุดหนุนผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่พอมีกำลังทรัพย์ที่ว่าการช่วยเหลือคนอื่นอ่ะมันมันเป็นอะไรที่สังคมปัจจุบันก็หาค่อนข้างยากอยากให้เหมือนถ้าเราพอมีพอจะเหลือแบบแบ่งปันให้คนอื่นได้ก็ช่วยเหลือแบ่งปันให้คนอื่นที่ว่ามันจะได้มีสังคมที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นต้องแบบรวยล้นฟ้าหรอกถ้าเราพอจะมีจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ไม่ได้ใช่คนรวยนะคะแต่พี่รู้สึกว่าการได้ช่วยเหลือเขาอะค่ะมันมันสบายใจด้วยแล้วคนที่เขาลำบากอะค่ะเวลาเขาได้รับความช่วยเหลือมันรู้สึกอิ่มใจมันรู้สึกมีความสุขอะค่ะอย่างน้อยวันเนี้ยคุณลุงได้เงินไปพี่ว่ามันก็มากกว่ารายได้ที่เขาควรจะได้ค่ะแล้วก็ก็ควรจะมีความสุขถึงมันจะเป็นเงินแค่สองพันนะคะแต่มันอาจจะทำให้คุณลุงเนี่ย เยียวยาชีวิตของเขาได้อีกหลายวันนะคะ